สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อย จากแรงเทขายทำกำไร หลังจากที่ All Time High ใหม่มาอย่างต่อเนื่อง โดยวันพุธที่ผ่านมาทำ All Time High ใหม่ที่ระดับ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญ ก่อนจะปรับตัวลดลงเมื่อวานนี้ โดยปิดที่ระดับ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ก่อนจะสามารถดีดกลับมาในเช้านี้ที่ระดับ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ อย่างไรก็ดีภาพรวมของตลาดยังคงอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้น โดยมีแรงซื้อจากกลุ่มนักลงทุนภายนอก รวมถึงธนาคารกลางของประเทศต่างๆ ขณะที่ประเด็นเกี่ยวกับสงครามการค้ายังคงตอบโต้กันไปมาระหว่างจีนและสหรัฐ โดยล่าสุดจีนยื่นฟ้องต่อองค์การการค้าโลก ดับเบิลยู ที โอ กรณีที่ประธานาธิบดีทรัมป์เรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการออกคำสั่งยกเลิกข้อยกเว้นภาษีสำหรับสินค้ามูลค่าต่ำ ซึ่งจีนระบุว่าเข้าข่ายกีดกันทางการค้าและขัดต่อหลักเกณฑ์ขององค์กรการค้าโลก ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองทองคำที่ แปดร้อยหกสิบสี่จุดเก้า ตัน ภาพรวมของเดือนกุมภาพันธ์ขายสุทธิ ศูนย์จุดห้าแปด ตัน ขณะที่ปีนี้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปัจจุบันขายสุทธิ แปดจุดสามสาม ตัน ด้านตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Unemployment Claim ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ ขณะที่วันนี้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Non-Farm Employment Change คาดว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ขณะที่ Unemployment Rate คาดการณ์ว่าจะออกมาใกล้เคียงเดิม ในส่วนของดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหกเอ็ด จุด และปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุด ขณะที่เช้านี้ทรงตัวอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดหก จุด วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงอยู่แนวโน้มแนวโน้มทิศทางขาขึ้น โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ระดับ สองพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ สำหรับโกลด์ฟิวเจอร์คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเก้าร้อย เหรียญ และโกลด์คอมเมกคาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สองพันเก้าร้อย เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ